สวัสดีค่ะ ผึ้งณัฐธ์ภัสส์ยงใจยุทธค่ะอีนางผึ้งเนาะวันนี้ผึ้งไม่ได้มาหาเสียงละเด้อผึ้งมาขอคะแนนค่ะนะคะ
ลองแน่ลองเปิดใจแน่ ลองแน่และลองเปิดใจแน่ ลองให้นางผึ้งคนนี้ ได้เป็นผู้แท
อีนางคนนี้มันอยากเป็นสส
น
ขอให้มันได้เป็นสสสักสมัยหนึ่งได้ปะคะ
ขอลอง
ได้บ่
ถ้าให้ลองเบิ่งเด้อสาว พี่น้องบ้านเฮาละลองเปิดใจแน่ พี่น้องบ้านเฮาละลองเปิดใจแน่ ตอนคอยบ่ได้เป็นก็เฮ็ดคันคอยได้เป็นสิเฮ็ดหลายกว่าเก่า เปิดใจกันเด้อหมู่เฮานครพนมเขต2รับเอา กาเบอร์7เด้อพี่น้องเฮาเบอร์7เด้อพี่น้องเฮาเปิดใจเลือกเอานางผึ้งเบอร์7เปิดใจเลือกเอาและนางผึ้งเบอร์ 7
7 ค่ะ
เปลี่ยนคนเปลี่ยนพรรคเลือกคุณผึ้ง
ลองแน่ลองเปิดใจแน่ ลองแน่และลองเปิดใจแน่ ลองให้นางผึ้งคนนี้ ได้เป็นผู้แทนลองแน่ลองเปิดใจแน่
เรื่องพรรคเนี่ยผมบอกตรงเลยอยู่ที่ใจแต่เรื่องผมเลือกสสนี่
ลองแน่และลองเปิดใจแน่นครพนมเขต2 รับเอา
ผม เลือกผึ้งครับ
เลือกผึ้งเบอร์7
เข้าคูหา กาเบอร์ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ตอนคอยบ่ได้เป็นก็เฮ็ดคันคอยได้เป็นสิเฮ็ดหลายกว่าเก่าเปิดใจกันเด้อหมู่เฮานครพนมเขต 2รับเอากาเบอร์
พึ่งพิงพึ่งได้เบอร์ 7ค่ะผึ้งณัฐธ์ภัสส์ยงใจยุทธเบอร์7 ค่ะ